โอเคก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะตอนนี้เราก็กลับมา อี พี สองแล้วนะทุกคนดูเราได้ดาบใหม่มาโคตรใหญ่เลย เห็นไหม อันเนี้ยดาบใหญ่มากเลยแต่ว่า power มันน้อยไงเพราะเราลืมออกอันนี้ออกเอ้ยลืมใส่โอเคพอเราใส่สเลียไปแล้วปุ๊บ power เราคือแบบ เออค่อนข้างที่จะเออแรงเลยทีเดียวเพราะเรามีเสลียงโอเคแต่เสลียงเราไม่ใช่เสลียงนะต้องเรียกว่าลูกน้องโอเคมา ต่อไปก็นี่เลยบอกเลยว่า เราได้ดาบอันนี้มาบอกเลยว่าดาบมันระดับแบบสุดยอดไปเลยดูดิฟันได้เดียวโอ้โห power โคตรตึง มาบอกเลยก่อนอื่นเลยพอเราเข้ามาใช่ไหม พอเราเข้ามาเนี่ยเออทำไมมันสว่างอย่างเงี้ยนะในเกมคือมันสว่างเกินขออนุญาตปรับแสงลงนิดนึงโอเคนะมันจะแสบตาท่านผู้ชมเกินไปโอเคพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมรับรายวันตรงนี้ด้วย โอ้โหให้ห้าแสนเลยโอ้โหได้ดอกไม้อะไรไม่รู้โอเคแล้วก็ ตอนนี้เราโอ้โหได้ได้หนึ่ง เอ็ม เลยอันนี้คือถ้าเราเออ join group นะจะได้อันนี้วันนี้คือมันแสบตาสว่างสว่างจ้าซะเหลือเกินนะ โอเคทุกคนตอนเนี้ยเราต้องเออเขาเรียกว่าจุติแล้วนะเพราะว่าตอนเนี้ยเออเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตัวเนี้ย ว่าเรา power เราเกินแล้วเราก็กด จุติไปเลย แต่ว่าข้อควรระวังนะครับ เราก่อนที่เราจะจุติเราอย่าเพิ่งกดนะเพราะว่าอะไรเห็นไหมสังเกตโกทางซ้ายมันหายหมดเลยเพราะเราต้องเปิดประตูต่อไปต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ห้าแสนจำได้ไหมความเดิมตอนที่แล้วเราต้องใช้ห้าแสน ตอนเนี้ย power เราหายหมดเลย การจุติครั้งต่อไปจะใช้แปดสิบห้าล้านโอเคทุกคน นะก็อย่างที่บอกอ่ะไอคลิปที่แล้วคือเราฟันพวกเนี้ยคือเราจะได้ดาบด้วยใช่ไหม คือดาบที่เราต้องเอาคือจริงๆนะต้องเอาสีทองถ้าได้พวกนี้เราก็ขายทิ้งไปเลยนะเพราะว่ามันเออไม่ค่อย work เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ยพวกเนี้ยในพวกนี้มันจะได้ดาบ มันจะได้ดาบระดับ god ระดับเทพ ตอนนี้เราต้องมาเก็บ power ใหม่นะเราก็เลยต้องเสียเวลานิดนึง เราต้องฟาร์ม power ใหม่ นะทุกคนดูดิประตูตรงเนี้ย มันใช้ ห้าแสน coin คือเราได้ coin มาเราต้องรีบเปิดประตูก่อนเลยออกจากที่นี่ ถ้าเราไม่ออกจากที่นี่นะเราก็จะได้ของกากของกากไปเรื่อยๆ เออเราต้องรีบฟันแล้วก็รีบออกเมื่อกี้เราคือ คือเราได้ตังค์มาเยอะมากคือเสียตังค์ไปหมดเลยทุกคนเห็นไหมคือเมื่อกี้ตังค์เราไปยี่สิบกว่า เอ็ม หายไปหมดเลยภายในเวลาแป๊บเดียว คือเราต้องตีแต่บอสอย่างเดียวโอเคตีแต่บอสอย่างเดียว ไปโอเคทุกคนเราไปด่านต่อไปกันดีกว่า ดูซิว่าด่านต่อไปจะมีอะไรบ้างไปเลยฮะ ว่าถ้าเราไม่ไปเนี่ยนะคือแบบ ตายกันหมดแน่นอน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงโลกใหม่แล้ว โลกใหม่นี้มีอะไรบ้าง โอ้ยโลกใหม่นี้มีโอ้ เอ็น พี ซี เต็มเลย แต่ว่านั่นคืออะไรเนี่ย โอ้ไข่ ไข่สุ่มทีละสามล้านให้ตายเถอะ แล้วตอนนั้นมีอะไรอ่ะเฮ้ยมีทำชายด้วย ว้ายใน V วี พี เชสด้วย แต่ว่าต้องเป็น วี พี ใช่ไหม ให้เราด้วยนะตัววีต้องท้องเสียจัง นี่เราสามารถเออทำเออ สัตว์เลี้ยงแบบอันดับเทพได้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า quest ของเมืองนี้จะเออได้ เอ พี เยอะเท่าไหร่ ปึ๊บ บอกว่าให้เราทำการเออ ไอตีตัวนี้เหรอสามตัวมันถึกไหมเนี่ยโอ้ถึกกับบอสอีกนะเอาจริงโอเค ได้อาวุธใหม่มาเออเต็มเลยเอาให้ครบสามตัว โอเคครบสามตัวแล้ว แล้วก็ไปส่ง quest อ่ะพอเราส่ง quest เสร็จ เราก็จะได้ตังค์เท่าไหร่โอ้ได้ตังค์สองล้านเลยนะ ค่อนข้างคุ้มค่อนข้างคุ้มนะเราทำใหม่ อ๋อมันจะเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนมอนไปเรื่อยๆหรอแซนไฮไฮเดนบอกว่า เมื่อกี้เราเท่าไหร่โอ้โหเมื่อกี้ให้เราฟันสามตัวตอนเนี้ยให้เราฟัน สิบสองตัวเราต้องฟันแค่สิบสองตัว ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โหแต่ก็ได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นๆเลย เฮ้ยทุกคนเราจะฟันให้ครบสิบสองตัว ลากไม่ได้นะเกมนี้มันลากมันไม่ได้นะ ถ้าลากมันได้คือน่าจะโกงน่าดู เมื่อไหร่จะครบเนี่ยเขาดูโอเค บอกเลยว่าเกมนี้สนุกมากเลยทุกคนถ้าไม่ลองเล่นนี่ไม่ได้แล้วนะใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองมาเล่นดูนะ หรือถ้าอยากเล่นกับเราก็เออตามมาดูได้ในไลฟ์ใน TikTok นะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ให้ ก็จะ stream ทุกตอนเออประมาณเออช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะ จึ๊บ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 เฮ้ยทุกคนโอ้โหต้องสามต้องแปดสิบกว่าล้านก่อนจะจุติได้คือก่อนที่เราจะจุติต้องใช้เงินให้หมดก่อนนะใช้เงินให้หมดก่อนไม่งั้นจะเสียดายตังค์ จุติทีแบบโอ้โหตังค์หาหมดเกลี้ยงเลยคือท้อเลยนะโอเคตอนนี้ก็ครบแล้ว แล้ว quest มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมโอเค ปุ๊บโอ้ได้สิบห้าล้านในรอบนี้ต่อไปเขาให้ฆ่าชามูไรละโอเคก่อนที่เราจะไปฆ่าชามูไรขอดูของในที่ได้มาใหม่หน่อยเออของที่เราได้มาใหม่ ก็ damage โอ้โห damage เยอะกว่าดาบสายลุงอีกทุกคนดูดาบสายลุง damage เท่าไหร่ ดาบสายลุง damage เท่านี้เองแต่นี่อาวุธนี้โง่ๆเนี่ยไอเคียวเนี่ย โอ้ power เยอะกว่าดาบสายลุงอีกดูดาบสายลุง ใส่เข้าไป ฟันต่อก็อ่าเจ็ดจุดเก้าใช่ไหมเจ็ดจุดเก้า เค เอานี้ใส่เข้าไป โอ้ เยอะกว่าเยอะเลยนะเพราะว่ามันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเออ map ใหม่นั่นเอง โอเคตอนนี้เราก็รวมมาแล้วเนี่ยโหพอเราโห โคตรแรงเลยทุกคนดู เนี่ยแรงกว่าดาบสายลุงอีกแสดงว่าไอ้ของทองที่เหลือคงไม่จำเป็นละ ไอ้ที่เหลือก็ต้องเออขายทิ้งนะทุกคนเพราะว่ามัน น่าไม่น่าจะจำเป็นละ นะ แต่ถ้าทุกคนอยากเก็บเออสะสมเออทำเออดาบทองเก็บไว้ก็ได้นะ แต่ เราก็ไม่ขอแนะนำนะเออเพราะถ้าอันนี้คือแรจัดอันนี้คือแรจัดนะคุณนายต้นเกมนะไม่มีหักได้อีกนะห้ามไปทิ้งนะโอเค เรายอมใส่นี้ไปกันเอาขั้นตอนต่อไปฮะจุ่มฮะจุ่มจั่ว จั่วสัตว์เลี้ยงใหม่ คือเราต้องจั่วอันใหม่ทุกคนเข้าใจไหมอันนี้เราได้ common เลย common คือกากที่สุด โอ้ยมาถึงนั้น legendary เลยแต่ดูดิขอว่า legendary มันจะถึกแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวเอาออกก่อน อันนี้ทุกคนดู พันเอ้ยนี่หนึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งนี่คูณสี่เลยเหรออันนี้คูณหกนี่คูณสามเอ็ดโหสามสิบเอ็ดเยอะเกินคูณหก โอ้อันนี้คูณสี่จุดห้าใส่แค่นี้พอเหลือก็ต้องขายทิ้งนะทุกคนฟีดเออมันฟีดได้ด้วยเหรอเฮ้ยเอาจริง ผมมันสับมันฟีดได้ ฟีดนี่คืออะไรเออเอาไปใส่เหรอ แล้วมันกลายเป็นอะไรอ่ะ เราไม่มีหินนี่หว่า แล้วเราทำอะไรได้ เฮ้ยถามจริง ลองฟีดดิ คือจะต้องมีนี่หรออันนี้โอ้โหขายเป็น Robux ทุกคนอ่ะจะจะเพิ่ม power แต่ตรงนี้ไปตรงนี้โอ้โหประมาณน่าจะหลายเท่าอยู่โอ้ดูทุกคนดู power เราทีละแปดโอ้โหเราไปลองฟันดูนะเออเดี๋ยวเราไปลองฟันดู โอ้โหฟันทีละสี่ เอ็ม ทุกคนฟันทีขี้กระจายโอเคเราจะสุ่มให้ได้ดีๆสามตัว โอ้ยได้เออได้ตัวใหม่ละน่าจะดีกว่าตัวเก่า คือมันใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะเลย ไปเลยยาวๆ โอ้มันออกง่ายเกินไปเปล่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ quest อะไร เขาบอกว่าให้เราทำอะไรสักอย่างห้าสิบครั้ง ไป อะไรสักอย่างห้าสิบครั้ง ไป ให้เราสวิงห้าสิบครั้ง ปุ๊บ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 พอเราครบห้าสิบครั้งปุ๊บ ยังไงต่อตอนนี้กี่ครั้งละ โอ้สามสิบสองเอง แม่พูดเราดูค้างไม่ได้ไหม ไม่ได้ แล้วเราครบห้าสิบครั้งมันก็จะอ้าเนี่ยขึ้นมาตรงใจขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ เฮ้ยได้รับ speed เฮ้ย ability หรือเปล่า โอ้ นี่เหมือนเราจะได้แบบ speed พลังงานของเราเพิ่มขึ้น ถ้าเราฟันครบ เออเท่าไหร่ห้าร้อยเดียว ที่แตกเลยนะฟันจนเคยแตกเลยนะเออ เราก็จะโอ้โหแบบเมื่อยเมื่อยนิ้วกันเลยทีเดียวคุณดู ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่คืออะไรอ่ะปีเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่านี่หรือเปล่าตัวอะไรตัวนี้ โอ้ฟันเทียดอกก็ เฮ้ยไอตัวนี้ที่เป็นคือตัวซามูไร ไปสู้มาเลย โอ้คือเราต้องมารับ quest master ด้วยเราจะได้ฟันเร็วขึ้น ทุกคนดู ก็จะมีบอสอยู่ข้างในสุดแน่เลยแล้วว่า จบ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  คือแบบ นี่คืออะไรอ่ะทำไมมันถึกจังเลยอ่ะ เฮ้ย นี่คืออะไรเนี่ยตัวที่มันถึกจังเลยพอดู เฮ้ย เอาดี เอาดี อันนี้มันไม่ใช่ซามูไรใช่ไหม จะบอกนะมันคือบอส โอ้ จะบอกว่าเกมเราค้าง โอ้โหทุกคนเราปวดนิ้วเลยทุกคนตัวนี้มันค่อนข้างที่จะถึกมากเลยไม่รู้ตัวอะไรแล้วก็ไม่ใช่ซามูไรด้วยน่าจะเป็นแบบเออไม่ใช่บอสนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปฟันพวกนี้เลย เราฟันพวกนี้โหมันตายตั้งนานเฮ้ยได้แพทมาพัดพัด เฮ้ยคนดูดูพัดดิพัดโคตรเท่เลย เนี่ยพัดม่วงด้วย พัดม่วง power แปดร้อยคนดู ต้องจัดแล้วล่ะพัดม่วงเฮ้ยโหอันเบลเลอร์เลยทุกคน โอ้โหพัดตบทีละสี่แสน power โอ้พัดเวอร์มาก ถ้าเราทำพัด awake ได้นะนะไอ้พัดดีวายนะมันน่าจะโหดกว่านี้อีก อันนี้คือตัวบอสใช่ไหม เออน่าจะตัวบอสได้เพราะว่ามันไอโอ้โหแล้วเมื่อยนิ้วมากโอ้มี critical ด้วยติด critical สีม่วง ปุ๊บปั๊บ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 เมื่อกี้เราจำได้ไหมว่าเราคลิก คลิกนานมากเลยนะ โอ้ โหเนี่ย ด่านสะสะสวยขนาดไหนโอเคไปเลย โอ้มีสองตัวด้วยอ้วนๆคืออะไรอ่ะสามสิบสามโห ไปไม่ได้นะคือสามพัน เอ็ม โอ้ บอสดูความถึกของบอส โอ้ คือเราต้องอยู่ฝึกวิชาที่นี่ไปจนตุยใช่ไหม
Yeah.
โอ้ เอ้ เรารัวไปเลย โอ้โหคนกว่าจะตายโหจะได้ตังค์สี่ร้อยกว่านะ คือเราได้อะไรมาเมื่อกี้คนดูเห็นไหม จะได้เออ อะไรมาสักอย่างแต่ว่า ไม่ค่อยดีนัก คือเราจะไม่จุติในด่านนี้นะถ้าเราจุติในด่านนี้จะสุ่มไข่ในสัตว์นี้นะ มาช่วยเขาตีหน่อย โอเค จะไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วจ้าโลกใหม่ ไปเลย มาบอกเลยว่า อี พี นี้ได้ไปโลกใหม่ถึงสอง สอง สองโลกเลย อันนี้แหละจิระยะ เออลองดูสิ quest อะไร ปุ๊บเขาให้ค่าอะไรนินจาหมอนินจาทำไมให้เราใจร้ายอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย auto เหรอ เราสามารถ reload ได้ แต่ยังไม่ได้เลือกอาวุธเลยเอาต้องเลือกอาวุธก่อนเหรอ คืออันนี้เราบบอันนี้เราไม่เข้าใจเรา อ๋อ เราจะเอาสถานะไหนโอเค เหล็ก weapon นะ weapon เหรอวะ บอกนะ weapon เราไม่มีในตัว นะ เออ weapon เราน่าจะไม่มีในตัว คืออะไร นี่คือหุ่นไล่กายเฉยทำอะไรไม่ได้คุณดู อันนี้คือใคร ใครไปละพันหกพัน ตัวนี้ใครมานอนตรงนี้ teacher teacher เขาจะให้เราทำอะไรทุกอย่าง โอ้เขาให้เราหา power สองทีเลยให้ตายเถอะ teacher โอ้ อันนี้มอนธรรมดาแล้วเนี่ย อันนี้มอนธรรมดาเหรอ มอนธรรมดาตีไม่เข้าเลยนะเออต้องมาตีเขาชาวบ้านเขา ด้วยชาวบ้านเขาตี คือมอนธรรมดาถึงขนาดนี้เลยตีไม่เข้าอะ โอ้มอนธรรมดาตีนานขนาดนี้แล้วไม่ได้ แล้วไม่ได้ที่ด้วยนะ คือไม่ได้อะไรด้วย โอเคเสร็จแล้วทีโหได้ตังมาสาม ดูสิว่าอาวุธของแบบนี้จะแรงไหมโอ้โหอาวุธแบบนี้ไผ่พันกว่า มันคือค้อน ค้อนตะน้อยโอเคค้อนตะน้อยดูดิ โอ้ค้อนตีทีละพันในบีเลยนะ เอาเรื่องจัด ผมมีมีลูกมีลูกพี่ไปช่วยเราแล้ว โอเคเราได้อะไรอันไหนมาอาวุธอันใหม่เท่าไหร่ หมื่นสองอาวุธอันใหม่หมื่นสองอาวุธอันนี้เบาไปเลยนะ โอ้ดาบใหญ่ๆนี่แรงกว่าเยอะเลย รู้สึกว่าดาบนี่แรงกว่าเยอะเลย ทีละพันโอ้โหคือ ตั้งแต่ที่ได้ดาบอันนี้มารู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ พอฆ่าตัวนี้เสร็จไปทำส่ง quest เออไปส่ง quest นะ แล้วก็หาสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว โอเค คุณอาจารย์ อาจารย์จี โอเค ได้ตังมาโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะในเลยทีเดียว ส่งไปเลยหนึ่งตัว โอเคดู common นะว่า common เนี่ยจะ power เท่าไหร่ สี่สิบสอง common สี่สิบสอง เออ common สี่สิบสอง เออ โอ้ดูดิ ตี tier สองปีแล้วก็ดู เอาสัตว์เลี้ยงให้ครบสามตัวเลย เป็นงั้นเราจุติไปก่อน ไปจุติแล้วไปจุติแล้ว เริ่มต้นชีวิตใหม่จุติแล้ว กี่ครั้งต่อไปเท่าไหร่ สามพันล้าน เออเป็นแบบเป็นคางเงี้ยนะเป็นโอคางเงี้ยนะ เออเป็นไงล่ะ ได้วุฒิมาใหม่แล้ว วุฒิยี่สิบห้าคืออะไรไม่รู้ของใครไม่รู้ใครไม่รู้ คือแบบโอ้โหตี tier สี่ M โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อ อี พี สามนะบ๊ายบายจุ๊ๆนะสวัสดีครับ